คุณต้องมีหม้อที่ดี หม้อเหล็กที่ไม่เคลือบจากช่างฝีมือที่มีชื่อเสียง เหล็กที่มีความบริสุทธิ์สูงจะร้อนเร็วร้อนสม่ำเสมอและเก็บรักษาความร้อนได้ดี กระทะไม่ติดปลอดสนิมปลอดภัยไร้สารเคลือบ การนำไปผัดสามารถรักษารสชาติดั้งเดิมของวัตถุดิบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถเสริมธาตุเหล็กซึ่งดีต่อสุขภาพ เชฟในภัตตาคารระดับ 5 ดาวต่างใช้มัน เป็นกระทะเหล็กนำเข้าที่ไม่เคลือบสีนี้ค่ะ ออกแบบมาไม่ติดกระทะ มีความชำนาญในการนึ่งทอดและปรุงอาหาร ใช้มันทำอาหารหอมอร่อยจริงๆ มันทำด้วยมือ โดยไม่ต้องเคลือบใดๆ ป้องกันการชนและรอยขีดข่วนทนทนทาน ฝีมือคุณภาพดีเยี่ยม ตัวหม้อป้องกันสนิม แม้ลืมเช็ดให้แห้งก็ไม่เป็นสนิม น้ำหนักเบา สาวๆ สามารถเขย่าหม้อด้วยมือข้างเดียวโดยไม่ต้องออกแรงกดใดๆ